สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับอีกหนึ่งโบราณสถานที่สำคัญของไทย นั่นก็คือ ปราสาทเมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมสถานโบราณหมายเลขหนึ่งค่ะ ที่ปราสาทเมืองสิงห์นะคะ ตามมาค่ะ
ที่นี่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวในอดีต ย้อนกลับไปกว่าพันปีเลยทีเดียว ปราสาทเมืองสิงห์ สร้างขึ้นในสมัยที่อาณาจักรขอมเรืองอำนาจ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า และได้รับอิทธิพลจากศิลปะแบบบายน บรรยากาศที่นี่เงียบสงบร่มรื่น และเหมาะมากสำหรับใครที่อยากมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หรือหามุมถ่ายรูปสวยๆ ถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวกาญจนบุรี บอกเลยว่าห้ามพลาด หลังจากเดินเที่ยวชมเสร็จแล้ว ใกล้ๆที่จอดรถจะเห็นร้านค้าขายของที่ระลึกมากมาย ใครสนใจสามารถมาอุดหนุนกันได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความอลังการของปราสาทเมืองสิงห์ ต่อมาเราจะพาทุกคนมาย้อนเวลากลับไปสู่ยุคก่อนประวัติศาสตร์กันที่พิพิธภัณฑ์บ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่เป็นแหล่งขุดค้นโบราณคดีที่สำคัญของไทย และเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดน่าทึ่ง ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ที่นี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบหลักฐานมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในประเทศไทย โดยมีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณ เครื่องมือหิน เครื่องปั้นดินเผา และเครื่องประดับที่มีอายุหลายพันปี จากการศึกษาพบว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่ในแถบนี้เป็นกลุ่มคนยุคโลหะ มีความสามารถในการทำเครื่องมือจากสำริด และเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนเล็กๆ นักโบราณคดียังพบหลักฐานของการทำพิธีกรรมทางศาสนา รวมถึงเครื่องประดับที่แสดงถึงวัฒนธรรมอันเก่าแก่ด้วย ใครที่ชอบประวัติศาสตร์ หรืออยากเห็นหลักฐานของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยตาตัวเอง บอกเลยว่าต้องมา พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เปิดให้เข้าชมและให้ความรู้แบบจัดเต็ม เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์บ้านเก่า ถ้าอยากมาเที่ยวกาญจนบุรี อย่าลืมแวะเยี่ยมชมกันได้นะคะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย